วันนี้นะฮะมี Urus S 1 คัน เข้ามาทำเครื่องเสียงพอดี มาลื้อให้ดูการทำงานของเราอ่ะมันทำงานยังไง ดูคันนี้ครับ
นะครับ นี่หล่อ
นี่คืออยากเสนอคันนี้คันนี้มันคือโหดจริง
หล่อมากอย่างดุ
แม่ง wide แบบ wide body แบบ
ใช่เป็นออปชั่น
โหดจริงๆ ออปชั่น 800,000 กว่า แต่ลูกค้าบอกว่าแม่ง
ไม่จบ
ของรถบอกว่าแม่งไม่โอเค เครื่องเสียง 800,000 กับเครื่องเสียงที่ไม่ต้องเพิ่มเงินเนี่ย
อือฮึ
มันต่างกันแค่ไหน
แต่มันจะเป็นท่อๆถังๆอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
มั นจะมาเป็น unit อย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็จะมีลำโพงแยกออกมาเนี่ยถ้าเทียบกันก็คือตัวนี้
อ๋อ
อันนี้คือฝั่งนี้
อ๋อ
อันนี้คือเซตนี้
โอ้โห อันนี้ดูง่อยไป
ง่อยโอ้โหง่อยเลยเหรอ สวัสดีครับเพื่อนๆคาซ่าครับก่อนหน้านี้เราเคยทำคลิปเปลี่ยนลำโพงกับรถ Urus ของผมไปแล้ว ยังไม่ได้เจาะให้เห็นว่าแต่ละส่วนของ Urus มันถอดประกอบมันเป็นยังไง วันนี้นะฮะมี Urus S 1 คันเข้ามาทำเครื่องเสียงพอดีมาลื้อให้ดูจริงๆจังๆแบบชัดเจนเลยว่าการทำงานของเราอ่ะมันทำงานยังไงโดยโจทย์ที่ว่าใช้งบประมาณนะสักไม่เกิน 200,000 บาทอยากจะให้เสียงที่ดีไม่แพ้กับลำโพงออปชั่นของ Urus เนี่ยอยู่ประมาณ 800,000 บาทและนี่คือโจทย์แรกและโจทย์ต่อมาก็คือการติดตั้งทั้งหมดเนี่ยของเราวันนี้จะต้องไม่มีการตัดต่อสายไฟแล้วก็ไม่มีการเจาะรถไม่ทำลายรถจะพาไปดูว่าคันนี้ติดตั้งอะไรบ้างมาดูกันนะฮะอีกหนึ่งโจทย์นะครับที่เจ้าของรถให้มาก็คือบอกว่าอยากให้เสียงฟังง่ายๆเสียงแบบกว้างๆเสียงร้องชัดๆสบายๆซึ่งเจ้าของรถเนี่ยเขาเคยฟังของ Hertz อยู่แล้วเขาก็เลยเลือกลำโพงเป็นเซตนี้นะครับก็จัดแบบง่ายๆแบบไม่มีซับวูเฟอร์อะไรเลยแต่ว่าเน้นเสียงที่แบบชัดเจนลำโพงคู่หน้านะครับเป็น MLK 1650.3 แล้วก็ MLK 1650 ของ Hertz นะครับนี่ให้ดูแม่เหล็กใหญ่ๆอย่างนี้เลยตัวนี้คือหัวใจของระบบเครื่องเสียงเลยมันคือ power amp แต่มันเป็นที่แอมที่มันมี processor ในตัวมันก็จะประหยัดพื้นที่ตัวไม่ใหญ่มากจูนเวทีเสียงได้แล้วก็อีกตัวหนึ่งนี่ตัวนี้ที่คนออกรถใหม่ก็คือจะต้องมีการติดตั้งกล้องบันทึกภาพหน้ารถนะฮะนี่ก็เป็นรุ่นขายดีประจำร้านเลยก็เพราะว่ารุ่นนี้มันสามารถรองรับ GPS สามารถใส่ซิมดูแล้วก็สามารถโหลดผ่าน Wi-Fi เข้าโทรศัพท์ได้การติดตั้งทั้งหมดเนี่ยอยากจะให้ดูว่ามันติดตั้งยังไงกับรถระดับแบบนี้ก่อนอื่นเนี่ยการทำงานเดี๋ยวจะฝากผู้ช่วยผมพาไปรื้อพาไปดูเชิญนะฮะคุณน็อต
สวัสดีครับพี่ต้นครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับพี่น็อตครับวันนี้ฝากดูคันนี้หน่อยเดี๋ยวพี่ไปทำธุระต่ออยากฟังเสียง
ได้ครับ ได้ครับพี่ต้น
จูนให้ดีนะเว้ย
ได้ผมให้แบบนักร้องมาคออยู่ที่หูอย่างนี้เลยกระซิบ
จะรอฟัง
ได้จะจัดเต็มให้ครับ
โอเคครับไป
ปึ๊บ ยกแผงประตูมาแล้วครับแผงประตูนี่โอ้โหใหญ่มากหนักนะผมว่าต้องมี 5-6 โลอ่ะ เป็นหนังทั้งอันเลยนะครับนี่โว้เราถอดแผงเรียบร้อยก็จะเจอลำโพงครับอันนี้เป็นลำโพงเดิมๆนะครับของ Urus จะเป็นแบบนี้นะครับเราจะทำการเปลี่ยนลำโพงนะครับเราจะใส่ spacer เข้าไปนะครับนี่ตำแหน่งน็อตจะตรงหมดเลยนะครับน็อตรูเดิมหมดเลยนะครับตรงนี้ นะครับพามาดูข้างหลังต่อนี่ช่างก็ถอดหมดแล้วนะครับ4บานนี่จะเป็นแผงประตูเดิมๆนะครับเราใส่ spacer ไปแล้วนะครับตอนลำโพงคู่หลังนะครับจะยืดออกมาหน่อยเพราะว่าตูดของลำโพงนะครับมันจะยาวนะครับเลยเราต้องขยายออกมาแล้วก็ปิดแผงพอดีอันนี้ลำโพงเดิมนะครับของ Urus นะครับเราจะหล่อมาเนียนๆเลยแล้วนี่เราจะเป็นหุ้ม Alcantara ไว้นะครับแล้วก็จะใส่ลำโพงเข้าไปเหมือน standard มากๆนะครับเราจะใส่ลำโพงคู่หน้านะครับคู่หน้าจะเป็น Hertz ML 1650.3 นะครับ นี่ใส่เข้าไปแบบตรง spacer ของเราเลยแบบนี้ แบบนี้เลย
อัปเดตงานกับน็อตกันหน่อย
ครับพี่ต้น
อันนี้เอาเข้ามาทำแล้วเนาะ
ใช่อันนี้พาชมห้องเครื่องก่อนเลยกันเผื่อใครไม่เคยเห็นนะครับ
โอเค V8 นะฮะ 4.0 ลิตร
นี่เป็นนะครับ
twin turbo ถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้โหเอ้ยใกล้เสร็จแล้วนี่ว่า
ถอดแผงหมดแล้วครับพี่ต้น
นี่เราติดตั้งลำโพงใหม่ไปแล้วเนาะ
ใช่ครับ
คู่หน้านะฮะ
ML 1650.3
อันนี้นี่เนียนเลยนะครับ
นี
เก็บสายเรียบร้อยแล้ว
่ น็อตรูเดิมหมดนะครับพี่ต้น
ครับผม
รูเดิมหมดครับ
อันนี้เขาร้อยสายมารอที่จะใส่ tweeter นะ
ถูกต้องครับ
ตัวนี้ชุดสายไฟฟิวนะฮะ แบตเตอรี่เขาจะอยู่ตรงนี้อูรุสใต้เท้าคนขับนะครับ ไล่มาด้านหลัง
ด้านหลังครับพี่ต้น
ด้านหลังเป็นยังไงบ้าง
เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
จะสังเกตเห็นอะไรว่าอูรุสเนี่ย ไอตัวฐานลำโพงหนามาก
ครับ
นี่เราทำขึ้นมาแบบอย่างหนาเลย
ไม่ใช่หนามาเองนะเพราะตัวเดิมมันก็หนาเหมือนกันนะครับพี่ต้น
ใช่มันคือเราเอาแบบตามแบบเดิมรถเลยนะครับไม่มีการตัดต่อ
ตามแบบเดิม
tweeter อยู่ตรงนี้
tweeter ตัวหลังจะอยู่ตรงนี้
นะฮะเราลื้อไปเก็บไว้ตรงนู้นหมดละ
นะครับ ต่อมาครับ
มา
นี่โอ้โหช่างใหญ่กำลัง
นี่ หัวใจของเราเลยนะฮะ คนเดียวนะฮะ one man one engine คนนี้เป็นคนเดินสายไฟนะครับ
ครับ เพราะ
ถ้าผิดก็ด่าคนนี้นะครับ
ระบบ processor เราอยู่ข้างหลังหมดเนาะพี่ต้นเนาะคันนี้
ใช่
ครับ
เฮ้ยเพิ่งรู้นะ
ครับ
วันนั้นมายกดูแม่งโคตรหนัก
หนักผมไม่งงเลย
อุรุตเนี่ยไอแผงประตูเนี่ยน่าจะมีสัก10 กว่าโลอ่ะคือเขาทำมาดีจริงๆอ่ะมันกันเสียงในระดับหนึ่งเลยแล้วนะ
เก็บเสียงด้วยครับ แล้วก็ไอตัวปกติจะเป็นฟุกปกติครับพี่ต้นอันนี้จะแบบดึงออกยากมากนะอันเนี้ย
ครับ ดึงออกยากมากแข็งมากดึงแบบไม่มีร่องรอยเลยนะเนียนมาก
ใช่ เนียนครับอยู่ครบทุกตัว
ไม่มีบาดเจ็บนะฮะนี่คือเสานี่ตรงนี้ตรงนี้
เนี่ยเสาบีตรงหลังคนขับ
เดี๋ยวใส่เข้าไปตรงนี้มันจะอยู่อย่างนี้แปะเข้าไปที่หลังคนขับตรงนี้แล้วก็ลำโพง tweeter เสียบเข้าไปนะแต่ไฮไลท์มันไม่ใช่คันนี้
เห็นเขา
ปะ
เห็นขาวๆเข้ามาอีกหนึ่ง
เห็นขาวๆเข้ามาอีกหนึ่งคันนะฮะไม่ใช่คันนู้นนะคันนู้นแม็กซันนะ
ไม่ใช่ไม่
คันนั้นมาแล้ว
มาแรป
เฮ้ยเรามีหลายคันงานเราเนี่ยมี
ครับ
wrap นะฮะแม็กซัสนายคันนี้ wrap ใส X4
X4 ก็แรปใสครับ
คันนู้นก็ wrap ใสนะครับ
ครับ
คันนี้รถฮิตมาก
ใช่โอ้โหรถไฟฟ้าพี่ต้น
คันนี้จะมาทำอะไรบ้างมาใส่
full wrap
wrap กันรอย
นะครับ Android พวกกล่อง Android
จอ Android ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มีกล่อง Android พึ่งอูรุสเล่นได้แล้ว
ใช้ได้เล่นได้แล้วเล่นได้แล้ว
Android เราสั่งพิเศษเฉพาะอูรุสไปเลย
ดู YouTube ได้ด้วยนะครับ
ดูคันนี้ครับ
นี่หล่อ
นี่คืออยากเสนอคันนี้คันนี้มันคือโหดจริง
หล่อมากอย่างดุ
แม่ง wide แบบ wide body แบบ
ใช่โป่งออกมาก็ต้องดู
โหดจริงๆถ้าเราเดี๋ยวให้ไปดูข้างหลังมองกลับมานะมุมตรงๆตูดมันอ่ะมันจะเป็นอะไรที่แบบปืบออกมาอย่างเงี้ย
บานแบบสวยมากมันลงตัวมาก
บาน สวยมากแล้วเพิ่งเคยเห็นงานปกติเรามองเราดูจากรูปข้างนอกอ่ะเราคิดว่าส่วนใหญ่เราเจองานที่แบบดูจากในรูปสวยดูตัวจริงมันไม่สวย
ครับ ใช่
แต่คันนี้แม่งสวยจริงให้ดูคาร์บอนลายคาร์บอนสวยเนียนนะครับ
เขาเก็บ detail มากเลยนะชิ้นนี้ก็ยังเป็นคาร์บอนนะ
เก็บ detail มาก เนี่ยให้ดูกันชนหน้าตรงเนี้ยลิ้นหน้าเนี่ยคาร์บอนที่ไม่น่าเชื่อว่าเขาเก็บ
ใช่
detail มาดีมากตัว Y พวกเนี้ย
เหมือนเขาถอดชิ้นเดิมเลยแล้วเนาะแล้วเป็นชิ้นนี้เลย
ใช่มันเหมือนเอาชิ้นเดิมออกแล้วใส่ชิ้นนี้เข้าไปอ่ะแล้วก็ตรงนี้ Y มา
วายทำโป่ง
นี่เป็นคาร์บอนได้ detail ดีมากนะครับตรงเนี้ยชัดเจน แล้วรู้สึกว่าเขาแค่แปะแล้วนะ
ใช่รู้สึกน่าจะแค่แปะนะครับล้อออฟสวยมากครับพี่ต้น
ไม่ได้เจาะนะ ล้อเนี่ยพอดีแบบเนี่ยดูดิแม่งพอดีแนวเนี้ย
ใช่
มาข้างๆตรงนี้คาร์บอน
ครับ
เห็นคันนี้แล้วแม่งอยากแต่งอ่ะ
อยากแต่งรถตัวเองมั้ยพี่ต้น
อยากแต่งรถตัวเองบ้างอ่ะแม่งดูดิตรงนี้คาร์บอนยื่นออกมาแบบสุดอ่ะ
เป็น diffuser หลังนี่อลังมากนะครับพี่ต้น
คันนี้ดิฟหลังนี่คือไม่เล็กนะเนี่ยมาเป็นบั้งเลยครับบั้งเป็นคาร์บอนแบบเงาเงาเลยแล้วก็
ท่อไม่เหมือนรถพี่ต้นเลยนะครับใช่ไหม
เอ้ยอันนี้มัน Akrapovic
โอ้โห
อันนี้เขาประมาณ 800,000 กว่าสรุปแล้วรถเราไม่มี option เลยนะ <laughs> รถเราไม่เน้นนะฮะเน้นขับได้ เฮ้ยไม่เป็นไรเราก็ค่อยๆขยับไปนะฮะนี่ก็คาร์บอน
ไม่เป็นไรค่อยๆครับ แล้วก็คาร์บอนชิ้นนี้ก็คาร์บอน
นี่อันนี้เพิ่มมา ไฮไลท์คันนี้คืออะไรวะเป็นเครื่องเสียง B&O
B&O เป็นออปชั่น
ออปชั่น800,000 กว่า แต่ลูกค้าบอกว่าแม่งเจ้าของรถบอกว่าแม่งไม่โอเค
ไม่จบ ไม่โอเคเลย
มาฟังรถคันนี้ฮะ
ถูกใจ
ถูกใจมากเลยจัดแบบจัดมากกว่าคันนี้อีกอะ
บอกว่า ใช่ถูกใจแล้วบอกเอาแพงกว่าคันนี้
เอาแพงกว่าคันนี้แม่งโอ้600,000 กว่า
ใช่โอ้โห
ดุมากคันนี้ B&O จริงๆนะ
มาดูครับ
B&O จริงๆนะไม่ได้โกหก
อ่ะ
ดูงี้
นี่ที่แผงประตูจะเขียนไว้
นี่ B&O เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูมันเด้งขึ้นมาด้วยอ่ะ
แล้วจะมี tweeter ลอยด้วยนะครับพี่
ทวิตเองของแท้
ใช่
เจ้าของก็คือแบบบอกว่าเท่าไรก็ทำมาพี่เพราะพี่ฟังแล้วพี่โอเค
จัดมาเลย ครับ
ก็เลยจัดแบบเหมือนกับรถเราเพียงแต่ว่าลำโพงอ่ะไม่ใช่ Focal เป็น
จะเปลี่ยนเป็นของอะไรครับพี่ต้นอันนี้
Audison T4
CT นี่คือ top สุดแล้วถูกต้องไหมครับ
ที่สุดของ Audison สูงสุดดูกล่องดิ
นี่ดูกล่อง
แม่โอ้โหยังกระหีบสมบัติแล้วดู tweeter มันดิ
ดู tweeter ครับ หนามากใหญ่มากหนักด้วย
ปกติเนี่ยเราจะใส่แค่คู่หน้า
ครับ
คู่หลังประคอง
คอยประคอง
แต่คันนี้เขาบอกว่าไม่เอาก็เอาทั้งคู่หลังด้วย
ใช่บอกเอาให้สุดไปเลยเนาะ
แต่ทำรถพี่แล้วพี่ก็อยากให้ทำให้มันดี
ใช่
ก็นี่แหละ
เราเลยจัด
คู่ละแสน
คู่ละแสนสองคู่ไปเลย
สองคู่ไปเลยฮะนี่นะฮะได้อันนี้นี่เป็น
วูเฟอร์ครับอันนี้วูเฟอร์ครับดูสวยมากนะ
สวูเฟอร์ โคตรสวยอ่ะ
ใสมากแล้วดูด้านข้างครับโอ้โหรายละเอียด detail นี่แบบ
ถ้าเมืองนอกอ่ะเขาจะไปใส่ไฟ
สุดยอดใช่ถ้าใส่ไฟสวยๆเนาะ
แล้วมันจะมีไฟออกมาแต่ว่าอันเนี้ย
ครับ
พี่เจ้าของรถเขาบอกว่าเดิมๆไม่ต้องเห็นอะไรเลยนะ
ได้ clean clean original
clean คันนี้มันเป็นออปชั่น B&O มันไม่ใช่ธรรมดามันต้องมีปลั๊ก
ครับ อ๋อนี่คือต้องใช้ปลั๊กตรง
B&O
อ๋อ
นี่คือปลั๊กตรงรุ่นของมัน
ครับ
แล้วก็เราจะบายพาสมันออกมา
อ๋อมาต่อเข้า
ก็คือมาเข้าแอมเราเลยไม่ต้องตัดต่ออะไรแล้ว
ครับ
แม่งเสียบปลั๊กจบ
อืม
นะดึงสัญญาณเข้านี้
ง่ายๆเลยอ๋อไม่ต้องตัดไม่ต้องแถบอะไรเลย
ไม่มีการตัดต่ออะไรอยู่แล้วมาที่นี่
โอเคแล้ว processor เหมือนของเราไหมครับพี่ต้น
processor เหมือนกันเลยนะฮะเนี่ยตัวนี้เป็น processor
Virtuoso
Virtuoso นะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็น
ครับ
Forza เป็นแอม
top หมดเลยอันนี้นี่โอ้โห
อันนี้คือ
วันนั้นจำได้เลยที่รีวิวช็อตเด็ด
ช็อตพี่อาร์ตสั่งให้ผมตั้งงบไป200,000พี่อาร์ตบอกว่าขยับหน่อยพี่เครื่องของเครื่องขึ้นมาแต่ไม่ได้บอกว่าค่าสายมันเท่าไหร่
อ่า ครับ ตอนแรกพี่ต้นคิดว่าเส้นเดียว
เล่นไปสี่เส้น
โดนไปสี่เส้น
สี่เส้นเส้นละ42,000
แสนกว่าบาท
แสนกว่า
อ่า
แม่งปวดหัวเลย
คันนี้ก็โดนเหมือนกันสี่เส้นเลยครับ
คันนี้ สี่เส้นนะฮะเราเอามาวางแค่นี้ให้ดู
ต่อไอ้กล่องเล็กๆนี่คืออะไรครับพี่ต้น
ไอเนี่ยคือตัวบลู
อ่า
ทูธที่รับสัญญาณ
ครับ
จากเครื่องเล่นที่เป็น Hi-Res
อือฮึ อ่า
มันก็รับมาแล้วมันก็จะยิงเข้าไปผ่านนี่
อ๋อ
แผง optic
อ๋อ
เข้ามาที่ตัว processor
อืม
มันก็จะเต็มร้อย
ก็คือทำให้สัญญาณบลูทูธอย่างเราเชื่อมโทรศัพท์ก็คือไฟล์เพลงจะออกมา
เหมือนออกมาจากแหล่งที่เราดาวน์โหลดมาอย่างอาจจะมาจาก
อ่าฮะอ่าฮะ
cloud
ไฟล์เสียงเต็มๆของมัน
ไฟล์เสียงเต็มๆจาก Tidal อะไรเงี้ยที่เป็น High Resolution ความละเอียดสูงเพลงนึงอาจจะแบบเป็นหลายร้อยเมก
อ่า ครับ อ่าใช่ใช่ใช่เพราะว่า
ซึ่งเราไม่ได้ใส่ในโทรศัพท์อย่างเดียวไงเราสามารถปักดูทางออนไลน์ได้
ใช่ ครับ
นะฮะ
ต่อมาจะเป็น
ตัวหน้า DRC อันนี้ไว้แบบ
DRC อ๋อปรับโหมด
ปรับเบสปรับโหมด
ปรับเบสปรับอะไรก็ได้
ใช่เราจูนไว้ได้4 map
อ๋ออย่างเช่น
4 mem
ผมอยากฟังเนี่ยนักร้องอยู่ข้างหน้าก็กดตรงนี้อ๋ออยาก
ก็ 1อัน
surround ก็กด
แล้วก็เวลาลูกนั่ง
อืม
ทั้งคันก็ให้แบบทุกคนฟังแบบ
ครับ
surround stereo
อ่า
ก็ปรับได้หรือ
ได้สี่ mem เลย
ใช่หรือแบบอีก mem นึงอาจจะบอกว่าขอเบสหนักๆกดปุ๊บกลายเป็น mem
อ๋อเผื่ออยู่คนเดียวไงจัด EDM จัดๆเลย
ใช่ ก็พี่เจ้าของบอกพี่สาย
อ๋อ
EDM
วันนั้นฟังอยู่ตึบมากรถ
คือคันนี้มันพอได้พอตัวมันก็ยังไม่พอใจเขา
ครับ แต่ อ่ายังไม่สุดอะเนาะ
ก็ให้ไปนั่งลองคันเหลือง
โอ้โห
นั่งรออยู่ตรงเนี้ยเสียงแม่งลั่นทั้ง
ใช่ผมเอาแบบนี้แหละแต่ผมขอเบสลึกกว่านี้นะ
ที่ แกเลยต้องเปลี่ยนจาก Focal มาเป็น
ใช่ คือพอเข้า mid bass มันดี ครับไอ้นี่ Audison mid bass จะดีใช่
mid bass ไอตัวเนี้ย mid bass มันดี ก็ดูตัวมันดินี่คือ tweeter นะครับแม่งใหญ่เท่ากับ
อืม มันใหญ่มากเลยพี่ต้น
ใหญ่กว่าเอาไว้ว่าแม่งเปิดแค่ตัวเนี้ยก็ดังกว่า <laughs> ดังกว่ารุ่นธรรมดาทั่วไปแบบตัวใหญ่ๆของเขาแล้วนะไปดูคันนี้ต่อคลิปนี้ยาวเพราะว่าไหนๆก็ถ่ายคันนั้นแล้วก็เลยเดี๋ยวถ่ายต่อ
ใช่ ใช่ ครับ รถก็สุดเครื่องเสียงก็ต้องสุด
สุดอันนี้เป็นแบบไฮไลท์เลยอยากจะทำให้ดู
ครับ
ขอนานหน่อย
ได้เลย
ไปครับโอเคครับน็อตอัปเดตงานหน่อย
ครับพี่ต้น ได้
คันนี้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับคอมพลีทแล้วใช่ใช่ครับ
กำลังจะประกอบ เลยจะให้ดูก่อนที่จะประกอบเดี๋ยวจะไม่เห็น
อ่า ไม่เห็นว่าเป็นยังไงเนาะ
ยังไงแต่ในขณะเดียวกันคันนี้
ครับ
เป็นเครื่องเสียง B&O จากโรงงานมา
ติด option มา
ทีเนี้ยได้รื้อออกมาพี่ก็เลยเอามาให้ดูว่าเครื่องเสียง 800,000 กับเครื่องเสียงที่ไม่ต้องเพิ่มเงินเนี่ย
แล้วทีนี้ อ๋อ อือฮึ
มันต่างกันแค่ไหน นี่ดูเลยอันนี้ด้านนี้นะออปชั่น
อ๋อ
800,000 มีลำโพง16ตัวอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะให้ดูอันเนี้ย
อือฮึ
ที่ประตูนะ
แต่มันจะเป็นท่อๆถังๆอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
มั นจะมาเป็น unit อย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็จะมีลำโพงแยกออกมาเนี่ยเสียงกลางเห็นไหมตรงนี้
อ๋อ อ๋อ
เสียงกลางอีกตัวหนึ่งนะฮะ
ครับสามทาง
3ทางถ้าเทียบกันก็คือตัวนี้อันนี้คือฝั่งนี้อันนี้คือเซตนี้
อ๋อ โอ้โห อันนี้ดูง่อยมาก
ง่อยโอ้โหง่อยเลยเหรอ
ดูอันนี้เหมือนเขาคำนวณมาแล้วเนาะว่า
ใช่อันนี้ tweeter ที่มันเด้งได้เห็นไหม
อ๋อที่มันวืบขึ้นมา
นี่ เขียนว่า B and O B
B&O Bang and Olufsen
อันนี้คือ no option
ดู option
no option
ก็จะกุกกุกหน่อยหน่อย
กุกกุกหน่อยมันก็ดูข้างในมันก็ดูเล็กๆนะไม่ได้ดูใหญ่
ใช่ใช่เขาใส่มอเตอร์ให้มันลอยๆครับ
ให้มันลอยให้มันดูเท่นะฮะ
ให้คุ้มราคาหน่อย
ใช่ฮะแล้วก็ฝั่งนี้นะมีนี้มา sub
อ่า อือฮึ อันนี้คืออ๋อ sub bass
bass นะฮะ bass box อ่ะก็มีลำโพงอยู่นี้
ลำโพงอยู่นี่อันนี้ก็เป็นท่อ
นะ ซึ่งอันนี้อยู่ข้างหลัง
อ๋ออ่าอ่าครับ
อ่ะเรามาดูที่รถกันเปรียบเทียบไม่เห็นเลยตำแหน่งนะ
ครับ อ่ะได้เลยอ่ะ
อ่ะประตูหน้าอันนี้ธรรมดา
ครับ
ที่เรา เห็นแล้วมันก็คือธรรมดาแบบนี้
อือฮึ
อ่ะมาดู option
เอา
มาแบบนี้เลย
โหดูอลังนะพี่ต้น
นี่ยังไม่ได้แกะออกมาเนี่ยก็คือมีลำโพงตู้ลำโพงเขาเลย
อ๋อ
เนี่ย
เขาจะสร้างห้องไว้เลย
นี่ ใช่นะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่มันเด้งขึ้นมาได้ tweeter อยู่ข้างหน้า
อ๋อ tweeter อยู่ด้านหน้ามาครับ
อันนี้คือข้างหลังข้างหลังจะมาแบบนี้เลย
ก็จะอยู่ตำแหน่งนี้
แบบนี้เลยอยู่อย่างนี้
อ๋อแต่อันนี้ standard ก็จะเป็นอันเดียวแบบนี้
นี่อย่างนี้เลย ใช่ถ้า standard ก็คือดอกเดียว
มาเดียวดอกเดียว
เหมือนอย่างเงี้ย
ใส่เข้าไป
ก็คือคันข้างๆตำแหน่ง
อ๋อ
sub อยู่ตรงนี้
อยู่ตำแหน่งวางนี้อ๋อถึงว่ารถพี่ต้นจะเป็นโล่งๆเนาะ
ใช่ครับรถผมก็จะไม่มีตรงนี้ก็เป็นยางอะไหล่เหมือนเดิม
ไม่มี อ่า
แล้วก็ที่มันเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยคือ
ครับ
amp ที่รถที่ไม่มี option จะไม่มี amp ตรงนี้
ไม่มีแอม
เราทำนะเราถอดปลั๊กตรงนี้ออกมาใช่ไหมแล้วเราก็วายตรงนี้เสียบปลั๊กเข้าไปโชะ
ถอดปลั๊กออกมา ปึ๊บแล้วก็ด้านนี้
แล้วก็เอาตรงนี้เสียบกลับ แล้วเอาสายเส้นนี้
เรียบร้อย ต่อเข้าครับ
ต่อเข้ากับแอมใหม่ของเราเสร็จนะไม่ได้ตัดต่อสายไฟรถเลยนี้มาดูคันนี้ที่เราติดตั้งเสร็จแล้วครับน็อต
ครับ
เป็นไงครับดู
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ก็ลำโพงนะฮะเรียบร้อยอันนี้ตัวใหม่ใส่เข้าไปละ
เรียบร้อย
tweeter ก็เข้าไปในนี้ละ
มองไม่เห็น clean เลย standard เลย
นะฮะไม่เห็น clean คันนี้คือ เดิมๆทุกอย่าง
ครับ
ไม่มีการ modify
แต่ว่าต้นคลิปเรามีแอมไม่ใช่เหรอครับพี่ต้น
เนี่ยเห็นไหม
อันนี้
แอมเนี่ยเราใส่แล้วแต่ไม่เห็นเลยเห็นไหมครับแอมอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวชี้ให้ดูแอมเราซ่อนไว้ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้
อ๋อตำแหน่งเดียวกับ B&O เลย
ใช่ก็คือมาใส่แทน B&O อ่ะ
อ๋อ
B&O มีแอมเราก็มีแอมได้เราใส่เพิ่มได้โอเคฮะแล้วชุดเครื่องเสียงของเราก็เสร็จแล้ว
เรียบร้อยครับพี่ต้น
โอ้โหพี่อาร์ตเปิดแบบ
โอ้โหได้ยินเลยไหมครับเนี่ยโอ้โห
ได้ยินมาลั่นมาก พี่อาร์ตผมนี่
ไปชมหน่อยครับพี่ต้น
EDM มาก
ตามที่ลูกค้า request
โอ้โห อันนี้ลูกค้าสไตล์ EDM นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าเราติดอะไรไปบ้างดีกว่าโอเคพี่อาร์ตเบาๆหน่อย
โอเคครับ
เอาดูข้างหลังก่อนไหม
ได้ที่โอ้โห proudly present ครับพี่ต้น
นี้
นี่
เย็นๆขาวๆฟ้าๆดูดิ
ใช่ครับ
เข้ากับสีของรถเลยนะ
สีรถเลยใช่ครับพี่ต้น
เนี่ยดูดิมันสวยมากอ่ะ
เราคุมโทนด้วยเป็นอย่างนี้เลยครับ
เนี่ยอันนี้คือเดี๋ยวมันจะมีแผ่นเดิมของรถ
แผ่นเดิมของรถใช่ครับปิดลงไปคือจะซ่อนให้เหมือนแบบ
ใส่อีกที ใช่
original ตาม concept เลย
ครับโห สวยจริงอ่ะ
มีไฟด้วยครับพี่ต้นโอ้โหถ้าเราแบบปิดไฟมืดๆนะสวยเลยแล้วก็
รถนี้ มีไฟมี
sub รถตรงนี้นะครับ
โอเคซับ
10 นิ้ว
ตัวนี้ตัวเดียวมันตึ๊บแบบ
ตึ๊บเลยโอ้โห
ลั่นร้านเลยตอนนี้
เหมือนอยู่ในโรงหนัง
มาดูตำแหน่งติดตั้งนะฮะ ตรงนี้ก็จะมี tweeter อยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้เอียงเอียงนิดนึงนะฮะเพราะว่าดอกมันใหญ่มากเลยอยากจะโชว์ออกมา
ครับ
แล้วตัวนี้ก็จะมีตัว
DRC
DRC นะครับ
ตัวควบคุมเป็นโหมดอะไรพวกนี้ครับ
ปรับใช่ปรับเสียงได้นะฮะแล้วก็เปลี่ยนโหมดเปลี่ยน
ครับ
mem
ครับ
วันนี้เป็นตัวใหญ่ก็จะมี mem สามารถ mem ได้หลายตำแหน่ง
ครับ และที่อยาก present อีกอย่างหนึงครับพี่ต้นนี่เราใส่ลำโพงแล้วแต่ดูไม่ออกเลยเห็นไหมคือมัน original มากๆคือแบบโอ้โหสวยมากเหมือนเดิมเลย
โอเคสวยมากเหมือนเดิมเลย
B&O อยู่แต่เสียงไม่ใช่นะ
แต่เสียงโหดกว่า
โหดกว่าโหดกว่าโหดกว่า
โหดกว่าเยอะแต่คันนี้มันไม่ใช่แค่นี้เพราะว่ามันมีชุด T4 เนี่ย Audison ตัวท็อปเนี่ย
ใช่ตัวท็อปเลย
ทั้งหน้าและหลัง
ใช่
หน้าและหลัง
จัดเต็มสองคู่
ดูข้างหลังดูข้างหลัง
พาวโชว์ข้างหลัง
ข้างหลังนี่ไม่รู้เลยนะ
ใช่ไม่รู้เลยว่า
นี่ไม่รู้เลยนะว่ามันมีลำโพงอยู่ตัวโหดๆอยู่ตรงนี้
อ่า ใช่
นี่อยู่ตรงนี้ที่เดิมเลยนะฮะโอ้พอทำเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เนียนกริบ
เนียน
หมดเลย
ใช่ครับ
เปิดให้ฟังสักเพลงหนึ่งสั้นๆมาพี่น็อตเข้าไป
ได้
โอ้โหเบสหนักจริงคันนี้ โอ้ เน้นเบสเลยนะ
อันนี้เปิดแค่ 30% เองนะครับพี่ต้นเบส
นี่เบสเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เอาใหม่
แล้ว
กันเลยอ่ะ
ฉันไม่มีวันยอมให้ใครมาแย่งไป ขอให้ฉันได้เก็บไว้ คนเดียว
โอ้โหกีตาร์ชัดมาก
ใช่ครับ
กีตาร์ชัดมากเพลงนี้ลายมานะหน้าทอง
แต่พอ Impact เบสมันมาต้น
มานี่มาสั่นเลย
มันมา ดูเป็นโนเป็น
เป็นโนเป็นดีดอยู่ตรงนี้
จะ ต้อง ทำไง แบบไหนที่เธอจะรัก ต้องแพ้คนอย่างเขา
โอ้ย
ซ้ำมา
เอ้ย
ซ้ำไป
แม่ง happy มาก happy แทนเจ้าของรถเลย
ดีมากผมนั่งจูนยิ้มไปเลยแล้วโอ้โหเสียงดีมาก
เอ้ย แล้วคันนี้แม่งเมื่อคืนเนี่ยคือพี่เป็นคนที่ลุ้นนะว่าติดระบบไปแล้วเนี่ยมันตอนที่มันเสียงมันจะออกอ่ะมันจะมีปัญหาอะไรไหม
ครับ
ซึ่งแม่งเกินคาดคือคันนี้มัน
ผ่านไปได้ด้วยดีเลย
ผ่านไปได้ด้วยดีใช่แม่งโคตรแบบดีใจอ่ะว่าเฮ้ยน้องแม่งอยู่กันถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งวะ
ใช่ ใช่ครับประมาณตีหนึ่งเลย
ตีหนึ่งเลยนะฮะเมื่อคืนนี้แบบกะว่าอยากให้มันสมบูรณ์ก็คือทำต่อเนื่องให้มันจบตื่นมาอีกทีดูมันไม่มีรายงานความผิดพลาดอะไรให้โอ้แล้วตอนเช้ามาเฮ้ยออกเสียงออกไหมบอกเฮ้ยเสียงออก
ครับ
โคตรดีใจแล้วสมบูรณ์แบบมาก
ดี เสียงดีมากว่าผมชอบมากนะจริงๆครับ
นะฮะ เฮ้ยยังมีอีกหนึ่ง item ยังมีอีกคันหนึ่งเดี๋ยวไปดูคันนั้น
ครับ
อันนี้ item ลับ
ได้
ไปดูกัน
ไปชมครับ
มาดูอีกคันคันนี้ก็เป็นไฮไลท์เนาะ
ครับพี่ต้น
ซึ่งอ่ะเดี๋ยวน็อตเปิดให้ดู tweeter อะไรพวกนี้คันนี้เก็บเรียบเหมือนเดิมทุกอย่าง
ได้ ได้เลย
จะไม่มีอะไรให้เห็นเลยว่าเราทำเครื่องเสียงมา
ใช่ อันนี้คือ original จริงๆเลยครับเปลี่ยนลำโพงแล้วเป็น
นี่ฮะ
Hertz MLK ครับพี่ต้นรุ่นใหญ่เหมือนกันนะครับแล้วก็
ครับ
tweeter อยู่ตรงนี้ดูไม่ออกเลยจริงๆ clean มากๆเดิมๆแล้วก็กล้องครับอันนี้
clean กล้องอีกตัวนะฮะ
กล้องที่พี่ต้นรักมากครับแม่ออยก็รักมากครับตัวนี้
อะไร ทำไมพี่ต้องรักด้วยกล้องตัวนี้ต้องบอกว่าคันนี้ option พิเศษคือว่าปกติเดิมๆ Urus เนี่ยเปิดมามันก็จะมีแค่นี้มันทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
อือฮึ ครับผม
เราไม่สามารถเล่น media อะไรได้เลยแต่เรามีกล่องพิเศษเสียบ USB เข้าไปที่ตัวนี้แล้วเรียบร้อยนะฮะเฉพาะของมันเลย
ครับ
Lamborghini นะฮะ ปึ๊บเสียบเข้าไปปึ๊บแล้วมันจะมีไอคอนตรงนี้กลายเป็น
ครับ
CarPlay ขึ้นมาครับพอ CarPlay ขึ้นมาปุ๊บเรากดเข้าไปโอ้โหมันกลายเป็นเหมือนระบบ
ครับ โอ้โห
Android เข้ามาในตัวนี้ทันที
ครับ
แล้วมันเร็วมากลื่นกดเราจะดู YouTube เรากดได้ก็คือเหมือนเล่นจอรถนั่นแหละ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็จะดูพี่ต้นจะดู Google Map ด้วยก็ได้
Google Map ไปด้วย
อ่าได้
อ่ะสมมติเราจะดู YouTube ด้วยอ่ะทำไงอยากดู
อ่า
map อ่ะ ไอ้โหไอ้โห
ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ นี่
อ่ะเปิด map ดูหนังไปด้วย
นำทางไปด้วยโอ้โหครบเลย
ให้ครบ โอ้ อย่างนี้ลูกๆนี่ไม่เบื่อแล้วโหสบายก็จะมี Netflix มีอะไรนะ
Netflix อะไรแบบนี้ครับ
ได้
ปกติเลยถ้าพวกนี้ยังไม่พอปึ๊บก็ไปโหลดเพิ่มเติมได้ใน Play Store
เนี่ยก็เล่นทีวีได้โมโน
หรือจะอยากกลับไปที่หน้ารถก็กด กลับบ้าน
อ่ะเดิมๆรถ
ก็เป็น interface เดิม
เป็นอย่างนี้เลยโอ้โหว้าวอ่ะนี้เดี๋ยวขอฟังเพลงเสียงคันนี้หน่อย
ได้ครับพี่ต้น
ให้เธอได้ทุกอย่าง ถ้าวันหนึ่งเธออยากจะไปเที่ยวทองหล่อบอกเลยว่าตัวฉันนั้นพร้อมจะไปให้เธอก่อนมองมาทางนี้
ออกแนวแบบนุ่มๆฟังสบายๆครับพี่ต้น
ใช่เขาใช้ mid bass ไม่ได้เบสลึกนะครับเพราะไม่ได้ใส่ sub คันนี้แล้วแบบก็คือเนี่ยเรียนเนียบทุกจุดนะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ทุกจุดก็คือเหมือนเดิมรถไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะโหแต่เสียง
ผมว่าเสียงใกล้เคียงกับ B&O ที่ติดมากเลยนะเบสประมาณเนี้ย
ผมว่าเสียงไม่แพ้
ไม่แพ้ไม่แพ้
เบส อะไรเงี้ยไม่มีแพ้ B&O แน่นอนนะฮะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
คุ้มมาก
แต่ถ้าใครอยากลึกอีกก็ต้องแบบนู่นเลยจัดเต็มใช่
ก็ sub ตัวหนึ่ง โอ้อยู่
อยู่เลยเพียงพอเลยครับ
หนักลั่นเลย จบไปแล้วสำหรับ
ครับ
รีวิวครั้งนี้นะฮะ
จัดเต็มอูรุตครับ
คลิปหน้าเราจะไปถ่ายอะไรฝากติดตามด้วยนะครับ